การจัดซื้อจัดจ้างในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าลืมนะคะ หน่วยงานไม่ต้องดำเนินการตามหนังสือเวียนวสี่หนึ่งลงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ แต่ให้หน่วยงานกลับมาดำเนินการตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับการรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการหรือร่างวิจารณ์ และระยะเวลาในการเผยแพร่เอกสารเชิญชวน ระเบียบกำหนดแนวทางในการดำเนินการ โดยแบ่งเป็นสี่กรณี ดังนี้ หนึ่ง สำหรับวงเงินในการจัดซื้อจัดจ้างเกิน ห้าแสน บาท แต่ไม่เกิน ห้าล้านบาท หน่วยงานจะรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการหรือไม่ก็ได้ แต่มีข้อเสนอแนะนะคะ หน่วยงานที่ไม่รับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการ หน่วยงานก็จะต้องทำการระบุเหตุผลในการไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้ประกอบการเข้าไปด้วย ยกตัวอย่างของการระบุเหตุผล เช่น รายละเอียดขอบเขตของงานครอบคลุมแล้ว หรือคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุที่จะจัดซื้อจัดจ้างครบถ้วนแล้ว และหน่วยงานจะต้องทำการเผยแพร่เอกสาร ไม่น้อยกว่า ห้า วันทำการค่ะ สอง สำหรับวงเงินการจัดซื้อจัดจ้างเกิน ห้า ล้านบาท แต่ไม่เกิน สิบ ล้านบาท หน่วยงานจะต้องทำการรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการนะคะ และจะต้องทำการเผยแพร่เอกสารประกาศเชิญชวนไม่น้อยกว่า สิบ วันทำการค่ะ สาม สำหรับวงเงินในการจัดซื้อจัดจ้างเกิน สิบ ล้านบาท แต่ไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาท หน่วยงานจะต้องรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการนะคะ และหน่วยงานจะต้องทำการเผยแพร่เอกสารประกาศเชิญชวนไม่น้อยกว่า สิบสอง วันทำการค่ะ และ สี่ กรณีสุดท้าย สำหรับวงเงินในการจัดซื้อจัดจ้างตั้งแต่ ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไป หน่วยงานจะต้องรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการ และจะต้องทำการเผยแพร่เอกสารประกาศเชิญชวนไม่น้อยกว่า ยี่สิบ วันทำการค่ะ สุดท้ายก่อนขึ้นประกาศเชิญชวน ขอให้หน่วยงานตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลก่อนนะคะ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดศรีสะเกษ โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า หรือ เฟซบุ๊ก สำนักงานคลังจังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณค่ะ